ตัวลูกนี่
ใช่ตัวลูกฮะ ตัวแม่ก็ครอบครัวใหญ่อยู่ขวามือเรา
เขาจะโดดถึงไหมเนี่ย
น่าจะถึงนะ
ต้องใจด้วยนะ
ถ้าไม่ถึงก็ต้องลงพื้น
ร่วงนี่สูงนะ
นี่เสียงแม่เขากำลังจะมารับขวามือ
เอา ใจ หาต้นหาสิ่งสูงกว่า